อ้าวเหี้ยพิษใครวะเนี่ยเจ็บเว้ย
ตื้อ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 
เอาไป
One enemy remaining.
เฮ้ยไม่โดนเฉยเลย ขอบคุณมากพี่
นนเข้าไปนนเข้าไปเดี๋ยวพี่ดูนี่
อะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย mid นะพี่เลน่าอยู่ mid
แตกแตก เฮ้ยเอ้ยบิลมินี่บิลมินี่บิลมินี่
เต็มไปหมดโอ๊ย
One enemy remaining.
ก็ขอพี่ขอ
พี่ระบิดพี่
มาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปืนใครอะ
Last round in the half.
มาเชลเนี่ย ผมคิดถึงมาเชล สุดรักของผม
สารต่อย
ย้อนวันวานสู่ อดีตการของผม
ตู้
ไม่โดนนะ
ไอ้เหี้ย
มันพุ่งติดอะไรเนี่ยกระตุกอะไรวะเนี่ย
ติดฉันเปล่า
ไม่รู้ไม่มันเมื่อกี้ไม่ติดใครเลยแต่ว่ามัน ตอนพุ่งมันไม่ smooth อะ
เคลียร์นะแต่ว่าไม่ชัวร์นะ
นี่ไง
ระวังบอดไว้
Spike down A.
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อใจเย็นพ่อ
เฮ้ยพี่อยากยิงพ่อมานี่
พี่
ยิงกูใช่ไหมเมื่อกี้
One enemy remaining.
อยู่นี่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 
Oh
my god แล้วไอ้เหี้ยมันยิงพี่เหลือ7ไอ้สัตว์
ไม่ทันไปไม่ทันไปไม่ทันตู้
อะไรไม่รีบไม่รีบเซตมา โอ้ย
มันเข้าไม่ได้หรือ
มาวะ
เฮ้ยมานี่ก็มีพี่ นี่ก็มีหนึ่ง
เลน่าอยู่นี่
โอ้ยไม่โดนเป็นเจ็ตพี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองตัว
Bada bop boom pow.
ดิจิโนพลังพ่อหลวง เฮ้ยถ้าโหเซตใกล้อย่างนี้กูออกไปเล่นก็ได้ โอ้ย
พี่ข้างนอก
โอ้โห
Last player standing.
เหี้ยออกไปไม่เหี้ยออกไปเต็มตัวไม่ออกมาพอดี มันหามึงแต่ถึงโดนกู
ไอ้ชิ้นนี่อยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้อยู่มิดสองตัว นี่ไง มีเดินมา
โลไม่ตาย
ไกลมากเลย
อ่ะเต็มที่
ข้างบนนะ ขึ้นมาแล้ว ไป มีตัวหนึ่งมีนึกจิตริมนี้มั้งเมื่อกี้พี่เห็นเจ็ตแบบ
โอเคพี่ มีดหมด ตรงไหน
ตัวสองตัวข้างในข้างในข้างใน
เอ๊ะ Viper ตาย
พี่เจ็ตกำลังมานะ ตรงกลางอ่ะนี่แหละ
เอาผมอันนี้ก็ได้
Last player.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่หลังกล่องหลังกล่องนี้หลังกล่องนี้
ได้ได้
Get out of my way.
เก็บเลยเก็บไปเลยทันทันทัน
Clutch.
ไว้
ลาก่อน
Defenders
Back hurts. Everyone's so heavy.
ไอ้เหี้ยยิงไอ้เหี้ย